มาแล้วก็สแต็กตาสวดตาดู <laughs> เปิด สวัสดีทุกคนสวัสดียามแรงๆเขาว่าอยากกินกล้วยไหมถาว่าวลาดพอบ่กินซ้ำต้องกินนะมันเปลืองนะสิ
พี่ใครจะกินตัวพี่
กินแล้วมันบ่ได้มีแจ่วมีจู กูซื้อมาโลหนึ่ง
นี่จะทำอะไร ว่าแต่พูนะ
บ่กูไปตลาดมานี่นะ สบายดีเด้อพี่น้องสบายดียามแรงๆข้าวคั่วพัดอัน กะหล่ำให้พอดีแท็กพี่น้องเฮานะเตรียมสิเข้า เตรียมสิเข้าเมื่องานพี่น้องเด้ตักเอาอีกค่ะมึงสิกินนะ มึงเอาบ่วงต้นน่ะตักเด้อมึงอย่าให้มือถือเด้อ เอาบ่วงต้นน่ะตัก เด้อนอนในพื้นนะ กินข้าวแรงแล้วสู้นะสู้นะ
ปิดละ
กินกับหยัง
มองทำไม
โอ้มองทำไมนะหมอเมื่อเช้านี่นะ บ่สิ จักให้คนขาวนะ
จับ
หมัดแล้วจักให้กัน
เบิดอันนี้มาเบิดเลย
ประมาณหกให้
หกให้จักรถไถ
รถไทยครึ่ง
อืมมันก็หลายเติบอยู่
ห้อง ห้องซื้อนะ พอดีเบิด
เป็นนายพลบ่ได้ห้ามอีกบ่สรอบคำนี่นะรอบบางได้นี่นะ
บ่
แปลว่าสุเหตุวิทย์
อืมวิทย์พอดีคนนะ
อืม สบายดีน้องสี
พี่น้อง
มันโผล่มายามแรงๆพี่น้องเบิ่ง สี่หกโมงแล้วนี่เนาะคือมืดแล้วเนาะซู
เออบ้านเท่า
อยู่
เดี๋ยว
สีสว่างมันเป็นหยัง
เอ้ามันสีสว่าง
เออ <laughs> สุเพิ่นมาส่งจิหล่อพี่น้องมาส่งจิหล่อแล้ว
บ้านเฮามันครับ มันคือบ้านสีสว่างนะ
มาส่งจิหล่อให้แล้วสิซื้อยามาให้บักหม่ำเลยมันขายแห้งบ่ซุ
ก็ได้ดอกยากะ ด้านไม่เท่าปิด
ไอ้เขียวได้ เราลงพุ
ได้แล้ว
ซุปเปอร์แวร์ห้านได้ที่เขาก็ขายคือกัน สักกะลงห้องหมอ แถมกูจะโตกว่าสี
ลองโต
โอ้ยตาหลอนตายแก่น
ห้อง
แถม
คน
แถมสองตัว
อ๋อแล้วเป็นผู้นับ
ไพ่เป็นคนขุดนะ
ห้องเป็นคน
ยายแปร อืมพี่น้องเอ้ยก็ก็หนาวมั้ง ว่าคันบ่อยากมาส่งแหละใส่แล้วเอาเข้าตู้เย็นมาให้เด้อมันค่ำมันมืดแหละ อีกอย่างว่าสิไปเขาไปมีงานอยู่บ้านนาโมงพี่น้องเขาจะมาบอกเมื่อเช้านี่ บอกเบิดครอบครัวอะไรหักสิบ่ได้ไปเบิดบ่ได้ปะเฮือน ไปห่วมแรงนำว่าซั่นบ้านนาโมงมีงานพี่น้อง
ให้เขาเล่นโทรศัพท์อยู่เทิงนี่
ใช่
ห้างนี่ละ
เฮ็ดนำบ่ได้
อ้าวเล่นวังชกเจ้าแสนทางกันนั่นแล้ว
อ้าวตกลงแล้วมึงบ่ได้อยู่นำกันกับประกัน
บ่เด้
<laughs> มันคือไปเฮ็ดเดียวกันซะ
เอาของเขามันเพชรอันเดียวกันเรื่องของเขานะฮะอันเดียวกันเฮ้ย
บ่
เออ
แปลว่ากูแชทความลับกับมึงนี่ประกันกับหูบ่ใส่อีซีอีตาหนาวมึงตายิ้มยกออกด่วน กูแชทความลับกับอีซีกัน
บ่ได้เราถ้าบ่ล้างเครื่องออก
โอ้แบบมันเชื่อมต่อแล้วสิเนาะ
อืมถ้าล้างเครื่องออกก็ได้ มันเป็นเพศเฮาอยู่
ยก
น่าจะก็เบิ่งว่า
ยกง่ายออกก็ยังคือเก่าอยู่
เออยังยาวออกก็คือเก่าทำบ่ล่ะ
อ๋ออืมอืม
เครื่อง มันก็ยังเป็นสื่อเฮาคือเก่าอะนะ
อืม
แต่เขาว่าได้สิยังเป็นสื่อเฮาอยู่
ผัด <laughs> ผัดหน้าผัวไปแพ้แว่อยู่ กูว่าอ้าว ผัดอันคือเอาอีซีเอาหูผัวขึ้นหน้าปกกูว่าพะแล้วผัดอันโพสีโตน้อยคือเก่า
บ่ได้แล้วทำบ่ล่างเครื่อง
สู้เอาขึ้นตากเฮือนผู้ขาวนะ คือเพชรทวะ
นะ
ฮะ
มันจะโทษใครของมันหลังมันท้องเครื่องเหมือน
อีหลีติสิ
เอาเรื่องเบิ่งเรื่องเพื่อ
แล้วกันบ่านะสิเอ้ยมีความลับกับผัวบ่ได้ละมึง <laughs>
ว่าทิศที่ ที่ดองเลยนะ
อยากกินขัวจิโร่พี่น้องว่าเอออยากให้เพิ่นได้เงินก็ได้ซื้อยาสูบยาซอยยาแปร เมื่อมันเหาะเราด้วยหันเงินน่ะเด้อ
ใจคันมันเขาแล้วเอ๋ติดดิเขาจะมาทุ่งน้อย
เดี๋ยวนี้นะ อันมาน่ะเส้นเอา
เอาน้ำมันเบิร์ดเลย
เขาก็ให้สู้เส้นเนาะสู้อย่าไปหาเส้นเด้อสู้เด้อเมื่อละเวใส่เขาเด้อ
มันจังนักเลงเหรอ เส้น
เมื่อละใส่เขาได้สิเอ้ย
เส้นห่านเนี่ยเคี้ยวไปจ่ายอยู่ไหน
เส้นหานี่เนี่ยไปจ่ายห่านพุ่น
เส้นห่านได้ก็ไปจ่าย
เนาะสิเส้นหานี่ก็ไปจ่ายห่านพุ่นเนาะสิเสาะยัง
เป็นทางฮะว่าเจ้าก็บอกจะมีเงินอยู่เติมน้ำมันเงินได้อยู่นี่พอ
เบิดเบิดค่าห่านเลยบ่มาหอนห่านน่ะเบิดเลย โอ้ แม่นสาด
เลยตู
เขาบ่ได้เปิดเปิดไหม เอาไหม
สบายดี ยามแรง
อืมมึงกินกับแจ่วหมักพริกบ่ขับปุ่น
หมดแล้ว
มึงกลับมาตามกินที่เขามึงกินกะ
ไปส่งกันก็
เมื่ออะไรพี่น้อง ขอบใจขอบใจ
นี่ว่าว่าหลับแตกว่า
อ่า ไปพี่น้องเขาบ้านมาเนี่ยบางที่อาจสี สะดวกหรือบ่สะดวกเนาะพี่น้องถ่ายคลิปกันเนาะเฮาก็สิเอารวมกันเลย ทั้งซีกับเมื่ออะไร ไปละสีขาวกับลูกสาว หากินเด้อให้เด้อ อยากกินให้หมอ อุ้ยเขาลืมหอยเฮามึง เกลือแมวกินเว้ย เกลือแมวด้วยนะ ผัดกระหล่ำหัวหนึ่ง อัน จิหล่อนี่ ป้านี่แหละจำบ่ได้เห็ดกับมาอื่นผู้ใดมันสิตายอยู่เฮ้ยจ้ะว่ะ เอาใบไม้มาให้แน่อุ้ย อัดไว้ อืมหอนแท้นี่ ทั้งเหือไรค่ะย่อยเขาสิบ่เหม็นเหือซะบ่ เขาไปบ่เฮิงดอกกินแล้วก็สิออกมา กินแล้วก็สิซอยงานแล้วก็จะออกมาผูกแขนเขาเนาะ งานวันเกิดพี่น้อง งานวันเกิดอันลูกชายเบาไก่ แม่บ้านเตียงเอาบอกมื้อเช้านี่เอ้ยวังบ่ายนี่นะ ไปเมื่อกับลูกสาว ไปดิปะลุง
สวัสดีครับ
เสียงเพลงก็สิบ่ลอยเขาซะบ่เฮ้ยเขามาในงานแล้วพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าสิเป่าเค้กประมาณทุ่มสองทุ่มว่าซั่นพี่น้อง ตอนนี้ห้ากะหกโมงกว่าพี่น้องเอ้ยโอ้ยสิได้เมื่อก่อนแล้วค่ะวันนั้นน่ะเฮ้ย กูสิบ่ได้อยู่อันนั้นแหละ สบายดี แม่บ้าน บะโทรออกไปเอาโต๊ะตั้งแต่สี่โมงจนหกโมง
บ่มีโทรหาจานเขียวบ่หลาบ
สแมนศาสตร์แล้วได้แล้วกระแจนะบัดนี้นะ
ไปได้น้ำพอเลิก
กระแจพ่วงนั่นได้สะ
ว่าบ่ได้มีมีดอกเดียวได้ของเลิก
แม่นพอบังคับมาให้พอบ้านเลิศตัวนี้นะ โอ้ จะแม่นศาสตร์เนาะ
เขียวโทรหาบ่ติด
กูถือกระแจมาโทษบ่ติดนะเว้ย
จะแม่นศาสตร์ <laughs>
จานเขียวก็ยังอยู่บ่ยังบ่บ้านโซมเด้อ
อ่ะ
อันนั้นนะ ตู้โตมานี่
มาอีหล่ะลูกมาหาแม่พี่ลูก เอามาพี่ตังนะ เฮ้ยมึงไปหามเฮ้ย
เด้อในดอกเด้อ
เออมาไหม
นี่ละแล้วบ่บ่ต้องเอาไปจ้า
แค่ เอาไปอีกเลย เออ
พวกออกมาใส่ต่างอีกทางไหน
เออเนี่ยโทรศัพท์
ใครแต่ฝนหยุดพี่น้องอ่า
ปวดปวด สบายดีกำลังกำลัง กำลังแต่งกำลังปวด
<laughs> มีหยังแหน่นี่นะบ่เจนดำ มีหยังแหน่นี่นะพากันเฮ็ดได้ยินว่าพากันเฮ็ดแต่เช้าๆพู้
ให้จะเศร้า
อบเป็ดแล้วก็มีอบไก่แล้วก็มีน้ำมี
<laughs> นี่แม่ครัว
เออ
แต่ใคร
เออ
แม่ครัวเห็นบ่แล้วห้ามเลยเมื่อฮุบเข่ากำลัง
เออ
เมื่อแต่หงมึงแต่เฮากับ
มาใหม่ ฮอด
อาทิตย์
ฮอดสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วเมื่อเออพริกไหลเมื่อ
วิทย์อยู่เฮ้ยมึง
ยังว่า เมียน่ะมาควนน่ะคนเนี่ยว่าพอดีรถสุดท้ายพอดีมันมา
เออ ค่ะ
ได้เลย
<coughs> อ่า
สิงโทรมาบ่
งานผูกแขนวันเกิดลูกชายบ่าวไก่พี่น้อง ได้จักปีบ่เฮ้ยมันได้สองหรือสาม ฮะ
จากเด็กบ่แม่น
ไอ้บอยว่า
สองบอกคือสาม
แม่กูคือเพชรชวนมาสู้ เราหน่อยใจนะผมมีเฟซจะชวนมาโลดว่ะ
เออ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 
ลุงบอยเจ้า
บ่เอาเตียง เพิ่นได้จักปีละเท่าอัน
สามหมื่น
โอ้ คือว่าฮักก็เกิดคราวเดียวเนาะสามปีแหละ
บามีนะบ่
แม่เรา
แม่สอน
แม่สอน
โอ้มีไงสอน
เอาแก้วมาเด้อ
ขาดบ่ได้ได้บ่ ตอกเนี่ยอันนี้ อีหล่ะบ่ได้อยากกินข้าวบ่
อืม
อืมนั่งเบิ่งลูก
เออมาหมอเขาหมอเสร็จเขาเสร็จอีกรอบเสร็จเขาเสร็จพวกนี้
อีน่า เอายาดีไอมาให้ปนกนี่
เขาเสร็จนี่
ว่าเฮ็ดหมี่ตากฝนจะเป็นหวัดบ่เฮ้ย
หลานหมอ
บ่
หมอให้หลานหมอกินน้ำมันล่มหลาย
บ่หมอมากินน้ำอารมณ์เดี๋ยวแต่เก่าหมอบ่เคยกินน้ำอารมณ์หมอบ่ได้หมักเมื่อวันนี้หมอกิน
แม่นกินเย็นบ่
เออมันกินน้ำอารมณ์บ่ได้เย็นค่ะกินน้ำอารมณ์
หมอกินเย็น
ว้าย
บ่ได้
โอ
ไอ้กระบอกโลด จะไปทางใดเลย
กำลังเป่ากำลังอันน่ะ
ใช้ลูกเจ้าน่ะเฮ้ย
สิจะลองผูกแขนกันพี่น้องเอ้ยผูก อีลุงก็มา
นั่งลุงมานั่ง
อีลุงแบะพี่น้องเอ้ย
เออมาพี่ลูกละ
ลุงแม่
เพราะว่าเลิศ
มาลูกมา
นั่งลุง
มันไอออกออกไปเมื่อแม่เมื่อเมื่อแม่เมื่อว่าสั่น
ว้ายทุ่มหนึ่งสองทุ่มผู้
ป้านกเมื่อป้านกนะ
โดย
โอ้ติชวนเมื่อจะว่ากูกูเห็นกูกูไม่ได้ชวนกูไม่ได้กูไม่ได้กูไม่ได้กินกูไม่ได้
<laughs> แต่อีแหละ โดย แม่เฒ่าบ่าวไก่พี่น้อง บ่ได้
มันได้แตกเลยเนี่ย
โอ้เสียงหยังเนาะอีลึก
มันพุ่งก็แตกนะ
บุญได้มื้อนี้นะ
ป้ามีเตียงนี่ป้าอะไร
<coughs> บ่ได้ลงเบิ่งหมอลำเรื่องบ่ไอ้นก บ้านเนินหินมื้อแลงนี่นะ
อ้าว ไปหยั่วเราไปตอนฝนตกนะ
โอ้ย
<laughs>
ไปแล้วห่วงงูน้อยแล้วเราไปเดี๋ยวห่วงงูแล้ว
อ่า เลี้ยงหมูจักโต ป้าที่
โอ้ย นะนะเด็กน้อยนะนะ
ตำหมอโอ้ยเตาเอ้ย
อันเตาน่ะ
เตาเด็กหน่อยกับหมอนะ
มาพี่มาพี่
กำลังจัดงานกันไปเนาะ
ไอ้ยังก่อฟ้าใสเอาน้องมาพี่มาฉีดลมใส่เตาลูก
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินโตแล้วโตบ่เนาะพี่น้องเนาะหลายอย่างประเทศกะ
เอาไว้
ทั้งครัวแหน่ทั้งหน้าบ้านแหน่พู โดนๆที่ได้มาร่วมงานพี่น้องบ้านนาโมงมีงานอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมีงานกินอีกแล้วงานตูดอีกแล้วพี่น้อง <coughs>
น้อยๆได้นี่บ่
คันหูนี่กูขามาตูดตะเว้นพูดเลยเอ้ย อืม ตูดตะเว้นซอดผู้
ส่งบ่ขาดก่อนบ่
ส่งก็สิขาดก่อนแล้วขาดก็คอเปลี่ยนสินแล้วแถวมันนี่แหละ ใครเขาจะเอามาต่อตัวได้นะ
จูนหอดแจ้งหมดที่เฉย
ตูดโอ้ตูดตัวหนาบ่ได้เฮ้ยผัวสิผิดกันกับผัว
เฮ็ดได้บัดนี้
เดี๋ยวไอ้กองมันมีอีกนี่
นี่
เออ
โอ้
ออกนี่บ่ออก
เอาได้ได้ได้
ปลามันสิบ่นอกบ่ยังมาพี่นะ
หมอ
บ่นอกดอกบ่เป็นหยังดอก
ได้อยู่
มันบ่มีผลดอก
หมอเอาไม่ให้มันยากยากเลยเอามามาพอลูก
มันบ่มีผลดอก
เออ
ละจุ้งรถเขาออกกูอีกละเอายับไปอีกลูก ยับไปวาง เออมัน เออ อืมพี่น้องเอ้ย
ย่านสูบน้ำบ่ทันดอกกระปุ้งนี่เยียนอังเป้าเห็ดแตกเบ่เลย
เอาเอาไปผู้ลูกอีร้อยหนังตัวนี้เออมันเปียกบ่ฮะ เออโอ้ยกระเพาะขึ้นแล้วบัดนี้
เฮ้ยเองน่ะชาวชะมือมานี่เป็นเรา
<coughs> มันกินพิษบ่
จ้ำบักพริกกับบ่ได้อันคือแค่บักโขกกุมารเลย
เอออันนั้นแหละเขาเอิ้นกระเพาะ
เออเองว่ากระเพาะยังมาเป็นสองชะมือแต่เก่าบ่เป็น
เออ
เป็นเหล้าขึ้นมาในคอแล้วก็ลงมา จ้ำ
อันนี้น้ำหมี่ หมี่พี่น้องซีมือเจนะดำกับอันแม่กระเทยหน่อยนมโตพี่น้อง ป้าที่ มีสิบโลว่าซั่น เด้อขออนุญาตอันนี้นะสิเป็นหยังวะบ่จัก เอาไว้สำนีเด้อพี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้า